สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรณกรนิมัณฑนำพรเลขที่ สิบเอ็ด ครับ อยู่ชั้นป สามทับสาม วันนี้ผมจะมาทำที่ใส่ของอเนกประสงค์ครับ จากแกนกระดาษทิชชู่ และไม้ไอติมครับ อุปกรณ์ก็จะมีแกนกระดาษทิชชู่ ไม้ไอติม แท่งกาว ปืนกาว และของตกแต่งครับ นี่นะครับที่ใส่ของอเนกประสงค์ของเราก็จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ